สวัสดีครับ อยู่กับน้ำฝนดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาชมเจ้าซูมิโตโม่ครับ รื้อถอนกำแพงครับ ของโรงเรียนบ้านของน้ำฝนครับ งานบ้านตัวเองครับ ช่วยๆ กันไปครับ ราคามิตรภาพ ทำมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ จะทำกำแพงใหม่ครับ ด้านหน้านะครับ เนี่ยก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ โอ้ นานแล้วครับกำแพงเนี่ย ก็รื้อคานด้วยนะครับ มีคานด้านล่าง ประมาณ 30 เซนครับ ต้องทุบทุบทุบแล้วก็ดึงคานขึ้นมาครับ เอานี้ขึ้นหน่อยนี่ฝน เนี่ย เอานี้ขึ้นหน่อย เสาเนี่ย ดึงขึ้นแน่นี่ โอ้ ยังไม่เข้ามือครับ ยังไม่เข้ามือ ปุ้งปังปังนิดนึงครับ นานๆ ขับครั้งครับ ไปลงหลุม ลงหลุมไปเลย ถม ถม ถมหลุมเลย อันนี้ก็งานเหมาครับ งานเหมา ทำอะไร เอา เอา ซุกไปยังละบาดนี้ โอ้ย โอ้ย ไม่ดูแขนเลย ถมหลุมเลยแหม ควัดถม ควัดถมเลยแหม ยืนไม่ได้ครับ โยกเยก โยกเยกอยู่เนี่ย เอาดินถมเลย ดินกองอยู่หั่นน่ะ ดินกองอยู่หั่น เอาลงหลุมเลย สิไปเคลียร์เฮ็ดหยัง ไม่ค่อยได้ขับครับ นานๆลองครั้งครับ วันนี้ก็ชิวๆครับ เต็มวันแหละวันนี้ ชิวๆ เรื่อยๆครับ หัดรถไปด้วย เพราะว่าน้องไม่ค่อยได้ขับ ไม่เข้ามือเลยครับ ก็จะงึกๆงักๆนิดนึงครับ ก็ไม่ได้ลงคลิป YouTube นานนะครับ นานๆลงครั้งครับ ช่วงหนึ่งยิ่งแบบทิ้งไปเป็นเดือนเลย ก็คือติดงานครับทุกคน ไม่ได้ไปไหนนะครับ ติดงาน เพจก็ไม่ค่อยได้ลง เพจส่วนมากก็เป็นคลิปสั้น เป็นแนวตั้งนะครับ YouTube นี่นานเลย เดือนละคลิป คลิปเก่าด้วย แล้วเวลาถ่ายครับ ที่ถ่ายก็ เวลารถซ่อมเงี้ยครับ ซ่อมรถ ช่างมาทำรถเนาะ สองครั้งแล้ว ที่ผมบอกว่าอาการมันสปริงไหลนะครับ ตอนนี้ก็ให้เหลือ เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนสปริงตัวกดเพจนะครับ เหมือนสปริงมันอ่อนแล้วมันกดไม่เท่ากันครับ เราเดินรถพื้นที่เอียงทำงานเงี้ย จะมีไหลนิดนึงนะครับ แต่เรื่องระบบครับ ความเร็ว ความแรงไม่ต้องแบบ เหมือนเขาว่าครับ เร็วแรงดีครับ ความร้อนก็ปกติครับ น้ำมันก็ธรรมดาอยู่ครับ นี่ก็ 7,000 กว่าแล้วครับ รอเปลี่ยนชุดของเหลว น้ำมันเครื่อง พวกกรองน้ำมัน แต่ยังไม่ได้พักเลยครับ หลังสงกรานต์มาครับ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาก็ยาวเลย วันนี้ก็วันที่ 8 แล้วครับ ยังไม่มีเวลาไปซื้อของเหลวมาเปลี่ยนเลย ผมคิดว่าน่าจะใช้ร่วมกันกับตัว 130 ของ F6 นะครับ พอถามช่างเขาก็บอกว่าน่าจะชุดเดียวกัน ตอนที่ถอดล่าสุดนะครับ ตัวมอเตอร์สวิงตัวนั้นน่ะ ถอดไปขัดเพจใหม่นะครับ ทีแรกเพจกดไม่เสมอครับ ดังสะท้านคืดคืดเวลาเราสวิงครับ แล้วพี่เจี๊ยบก็ช่างเจี๊ยบไปขัดใหม่ ก็นิ่มเลยครับ แต่เหลือไหลเนี่ยครับ ตัวไหลเนี่ยต้องคิดว่าเปลี่ยนสปริงครับ น่าจะหาย มันจะเป็นช่วงแบบเราทำงานอยู่พื้นที่เอียงครับ ถ้ารถเอียงเนี่ย เบรกจึ๊กแล้วก็จะไหลนิดๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับตอนช่างมาทำนะครับ ก็คืออยู่ในประกันนะครับ จริงประกันก็หมดแล้วแหละ แต่ปัญหาตัวนี้มันเป็นตั้งแต่เอารถมาครับ ก็โดนว่าเยอะอยู่ครับ ว่าซื้อรถไม่ดู แบบว่าใจร้อนครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับด้วยครับ คือเราหารถตามงบด้วยอะครับ ถ้าจะให้แบบ 100% เลยอย่างเงี้ย ต้องรถ โอ้ สัก 2-3 พันชั่วโมงแล้วครับ แต่งบไม่ถึงครับ ล้านต้นๆ เงี้ยครับ หาตามงบล้านต้นๆ เงี้ย คือว่าเราอาศัยว่าประกันเนาะ เราก็ลุยงานเต็มที่ตอนเอารถมาครับ พอรู้สาเหตุอะไรแล้วเราก็มาค่อยแก้ไขเอา ติดอยู่นี่แหละครับ สวิงครับ แก้ไม่หายสักที แต่รถทำงานได้ครับ ทำงานทั้งวันไม่โหลดนะครับ ไม่โหลดไม่ร้อนครับ ปกติ ความเร็วก็เร็วดีครับ
1 ชั่วโมงผ่าน
ถ้าอากาศครึ้มๆ แบบนี้ครับ ไม่มีแดดก็จวดครับ ถือว่าเร็วอยู่
เอาไม้แล้วนี่ ไม้แล้วนี่
ดูฝนทำอะไร ฝนก็บ่ปิดลวดอันนั้นสนิท โอ้ ผลงานเนี่ย ดูผลงานนี่ ถมอะไรเนี่ย โอ้ ไม่สนิทเลยนี่ ลวดโผล่นี่ เขาจะจ่ายตังค์ไหมนี่ นี่ โอ้
อย่าบูลลี่น้อง ทำครั้งแรก
กลบหลุมยังไงเนี่ย
ใช่ไหม อ้ายเก็บงาน
กลบหลุมไม่สนิทเลยนะ เก็บงานไม่ดีนะครับ คือเขาไม่จ่ายตังค์นะครับ รีวิวเสื้อหน่อยครับ ไหนรีวิวเสื้อหน่อย นี่ครับ ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของเรานะครับ
คนหรือเสื้อสวย
เสื้อสวยครับผม
โอ้ย
นานแล้วครับ ไม่ได้ทำนะครับ นี่ด้านหลังครับ หลายปีครับ บอกเลยว่าหลายปีมาก คิดว่าไหน หันหลัง หันหลัง ทีแรกก็คิดว่าจะทำมาใส่แค่ทีมงานนะครับ ก็เลยลงเฟซไป ดึงเสือดึงชายเสือข้างหลังเนี่ย ดึงลงอีกข้างหลังอ่ะ เนี่ยจบที่เราเบาที่สุดครับ
ข้างหน้า
หน้าก็ประมาณนี้ครับ จบที่เราเบาที่สุด Limited
ไม่พุ่ง
Edition 2025 ครับ ปีล่าสุด ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ทำอีกแล้วล่ะครับ
ควร
ต้องรอรอบต่อไป คิดว่าน่าจะช่วงหน้าฝนครับก่อนช่วงเกี่ยวข้าวครับ ว่าจะใส่ไปเกี่ยวข้าว ไปเข็นข้าวครับ ใครที่สนใจก็เดี๋ยว รอนะครับ รอติดตามครับในบ้านฟ้าครับ
เรียบเรียบ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ